รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
สำหรับคนที่มีคู่แล้วหรือคนที่ยังโสดอยู่ฟังทางนี้ให้ดีนะวันนี้ค่ะมีวิธีการเสริมความปังนะในเรื่องของความรักมาฝากกันแล้วราศีไหนสุดปังในเรื่องของความรักจัดไปนะคะไปฟังกันได้เลยจากอาจารย์อุ๋ยญาณสัมผัสในช่วงของปากท้องต้องรู้ดูแล้วปัง
ครับ ปากท้องต้องรู้ดูแล้วปัง
มีเวลา ราศีสุดปังในเรื่องของความรักในปี 2565 คือราศีกันนะคะ ราศีกันความรักนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ใครที่มีคนรักอยู่แล้ว คนรักจะให้ของกำนันนะคะ คนรักจะดี คุณจะได้ใช้เวลากับคนรัก อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้รถนะคะ แล้วก็คนโสดจะพบคนถูกใจต่างชาติต่างภาษานะคะ คุณสามารถที่จะตัดสินใจคบหาดูใจกับใครได้สำหรับคนโสดนะคะ อีกหนึ่งราศีที่เราจะมาทำนายก็คือราศีธนูนะคะ ในเรื่องของความรักคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ คนรักจะดีกับคุณมีเวลาให้กันมากขึ้น คนรักของคุณเองเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนคนที่ให้คำปรึกษาดีนะคะ ราศีธนูจึงดีในเรื่องของคนที่มีคนรักอยู่แล้ว แล้วก็คนโสดคุณอาจจะเจอคู่ที่แบบอาจจะมีเหตุให้คุณได้แบบแต่งงานสายฟ้าแลบก็ว่าได้ เจอกันแป๊บเดียวและรักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถเปิดใจให้คนที่เข้ามาได้นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์และปี 2565 นี้นะคะ
ใช่เราไม่เอ่ยราศีกันกับราศีธนูนะคะโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์อุ๋ยญาณสัมผัสมาเปิดไพ่ป๊อกทำนายดวงให้เราฟังกันนะคะ
ครับ
แล้วก็แนะนำวิธีขอพรเสริมการงานให้กับทั้งสองราศีด้วยคุณผู้ชมสนใจเพิ่มเติมมากกว่านี้ติดตามเพจของอาจารย์อุ๋ยได้เลยนะที่เพจอาจารย์อุ๋ยชนิษฐาสัตย์ซื่อนะคะก็จะได้รู้โอ้เรื่องโน้นเรื่องนี้
อืม ครับ อา
มากกว่าที่มาออกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ใช่สายมูสายขอพรติดตามอาจารย์ได้นะฮะ
ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม